ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว สายเสี่ยงโชควัดดวงนี่รอบที่3แล้วครับ รอบนี้ มารถยนต์เกาะรถเพื่อนบ้านมา 3คนกับป้า กับท่านนะฮะก็ดู รอบที่3จะไปเสี่ยงโชค แวะปั๊มฉุกเฉิน ป้าเขาปวดท้องก็เลยแวะ ไม่มีของกินของขายเลย กาแฟก็มีแต่กลัวไม่อร่อยเหมือนแบรนด์มาตรฐานเขา ก็ดูนะครับว่าไปรอบนี้ผมจะอยู่ได้กี่วัน ปั๊มที่2ครับที่มาจอดพัก เดินทางไปวัดครับ ก็มีคนมีอย.มาด้วยป้าเขาแวะปั๊ม เข้าห้องน้ำ แล้วก็จะกินข้าวด้วยครับปั๊มที่แล้วไม่มีข้าวให้กินเลย นี่จะลงแวะ ซื้อแวะดูแวะเข้าห้องน้ำแวะกิน จุดเติมความอร่อย กาแฟแน่ๆ รอบนี้เอา มารถโดยสารครับกับคนรู้จักนะ ดูวิวสองข้างทางดอกคูณครับ ดอกคูณกำลังออกสวยงามมากเส้นทางไป บ้านคลองลึกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูยาวๆสวยๆช่วงนี้ ออกจากสระแก้วจะเข้าวัฒนานครสองข้างทางจะเป็นแบบนี้ สุดยอด ไปดูวิวสองข้างทาง โอ้ ดอกราชพฤกษ์นะชื่อทางการ เป็นไม้มงคล ไม้ประจำรัชกาลที่9แต่ก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของขอนแก่นครับต้นราชพฤกษ์1 ใน 5ต้นไม้มงคล ให้ดู เป็นช่วงๆนี่ก็งาม งามหลาย บังกระจกรถ ดู เดี๋ยว ต้องออกช่วงวัฒนานคร ออกไปเดี๋ยวผมจะให้ดูอีก ทีหนึ่งนั่นเยอะกว่านี้ครับ สวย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  สวยสวยพักต่อครับต่อ งามงามสองข้างทาง นี่คือรอบที่3ของปีครับ จะดูรอบนี้จะไปอยู่ได้กี่วัน มีเฟื่องฟ้าสลับ สวย ราชพฤกษ์ สวยมาก ไฟแดงตรงนี้ซ้ายผ่านได้ตลอด ข้างหน้าคือด่านชายแดนความมั่นคง บูรพาครับ ไปแล้วด่านความมั่นคง นี่เป็นของทหารนะครับ ด่านชายแดนก่อนออกชายแดนครับ รถโดยสารนี่เขาต้องจอดให้ตรวจครับเพราะว่า รถส่วนตัวไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ นะครับ เริ่มมี ราชพฤกษ์ครับสองข้างทาง ถ้าจะดูเยอะกว่านี้หลังจากออกจากอำเภอวัฒนานครไป จนถึง น่าจะไปถึงจังหวัดอำเภออรัญจะเยอะกว่านี้ ดูครับ สองข้างทาง นี่กำลัง เขาน่าจะปลูกใหม่ยังไม่เกิน5 ปี มีดอกไม้หนึ่ง ดอกบางตรงนี้ นี่อันนี้ออกดอกไม่หนาเท่าไหร่ แล้วก็เพิ่งจะออกดอก โอ้ สุดยอด ตรงนี้ก็เป็นสวนสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ เมื่อก่อนนี้ ทางเดินทัพน่าจะได้พักทัพที่นี่ด้วย ช่วงนี้คืออำเภอวัฒนานครนะครับ ตอนนี้จากอำเภอวัฒนานครไปถึงอรัญประเทศเขาปลูกต้นราชพฤกษ์ เกาะกลางถนนแบบเนี้ยสวยงามมาก ใครถ้ามาฤดูนี้ชื่นชอบดอกไม้ก็คง สวยครับ ตลอดเส้นทาง นี่ราชพฤกษ์ ครับดูเพลินๆ นานๆทีปีละครั้งเขาจะออกดอกให้ชมทีนึงครับ มีอีกเส้นหนึ่งจากสระบุรีไปถึงหล่มสักครับ ดอกราชพฤกษ์ ก็จะปลูกอย่างนี้สองข้างทางเต็ม สวยงามมาก สำหรับหน้านี้ ดูครับดู ก็ ให้ชม ช่วงสั้นๆนะครับ ถ้าจะชมตลอดทางก็คงจะใช้เวลา 30 นาที ขึ้นไป เพราะถนนเส้นนี้ มันปลูกราชพฤกษ์กันทั้งแถบเดี๋ยวผมจะให้ชม อีกนิดนึงก็ จะตัดเลย เต็มยังเต็มอยู่เลย ยังเต็มอยู่เลย มาทางรถยนต์ สองข้างทางมีอะไรน่าดูกว่าทางรถไฟ ทางรถไฟเห็นจุดเดียวครับเห็นวัดสายไหมวนาราม นอกนั้นก็ทุ่งนา ป่าข้าวป่าอ้อย ก็ สิ้นสุด เหลืออีกเยอะครับพอแค่นี้นะครับ